สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาติวข้อสอบ onet ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ โดยเราจะมาติวข้อที่ สิบสาม กันค่ะ โดยโจทย์มีอยู่ว่า ข้อใดลงวันที่ในการเขียนจดหมายกิจธุระได้ถูกต้องตามรูปแบบ โดยที่ว่าเราเคยเรียนมาแล้วนะคะว่าจดหมายกิจธุระนั้น มันก็คล้ายๆจดหมายกิจราช ราชการ หรือจดหมายที่ทางโรงเรียนเคยออกให้นะคะ ถ้าเกิดนึกไปได้นะคะ ตรงที่ว่าจะเป็นว่า ตรงนี้จะเป็นครุฑค่ะ แล้วส่วนทางซ้ายทางซ้ายนี้นะคะ จะเป็นเลขหนังสือนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่อยู่หรือชื่อโรงเรียนค่ะ และต่อมาตรงช่วงกลางๆนี้นะคะ วันที่นั้นจะเริ่มตรงนี้ค่ะ แล้วส่วนต่อมาก็จะเป็นเรียนเรื่องเนื้อหา ส่วนมากจะมีเท่าที่เคยเห็นมานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น สามถึงสอง ย่อหน้านะคะ แล้วก็จะมาจบตรงท้ายตรงนี้ค่ะ ตรงกลางย่อหน้าเหมือนเดิมค่ะ เท่าที่เราเคยเห็นมาผ่านตาผ่านหูผ่านตาบ้างนะคะ จะเป็นแบบไม่ใช้แบบนี้นะคะ แบบข้อแรกค่ะ ที่เป็นการย่อ เขาจะไม่ใช้คำย่อในการเขียนจดหมายกิจธุระนะคะ หรือจะไม่ใช้คำที่มันยาวเกินไปอย่างตัวนี้พุทธศักราช เขาก็จะไม่ใช้กันค่ะ เพราะว่ามันจะยาวเกินไปอาจจะไม่มีพื้นที่พอในการเขียนนะคะ หรือเขียนวันที่แบบนี้ เขาก็ไม่ใช้กันนะคะ เพราะว่าพื้นที่เหมือนกันค่ะ โดยที่ว่าเท่าที่เห็นมาก็จะเป็นแบบที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อที่สองค่ะ ที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ขอจบการติวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ